มีคนบอกผมเสมอว่าอย่าทำอะไรก็ทำเถอะ ชีวิตของเรามันสั้น เดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้ทำแล้ว ผมไม่เคยเชื่อเลยครับ จนไม่ได้มาสัมผัสเอง ตอนที่ตัวเองเป็นวิญญาณไปแล้ว หยิบจับอะไรไม่ได้ พูดกับคนรักที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ แถมต้องมาคอยวิ่งหนีตำรวจผีกับยมทูตอีก แค่นี้พลังวิญญาณของผมมันก็อ่อนแอแล้ว ทำไมสวรรค์ต้องส่งตำรวจผีคนใหม่มาที่เขตผมด้วยวะ ผมไม่ได้จะหนี เลิกตามได้แล้ว ผมคือดีแลนผีหนุ่มที่เพิ่งตายเมื่อปีก่อน วันนี้เป็นวันรวมญาติของครอบครัวผม ยังไงผมก็ต้องไปให้ได้ แต่มันจะไม่วุ่นวายเลย ถ้าไม่มีไอ้คุณตำรวจผีคนใหม่ ที่มาคอยจับผิดผมอยู่แบบนี้ เขาเป็นอะไรนักหนา ปล่อยผมออกไปเดินเล่นสักวันมันจะตายหรือยังไงกัน ไม่ได้ ถ้าเกิดเจ้าหนีไปและกลายเป็นวิญญาณชั่วร้ายขึ้นมา ข้าจะบอกเบื้องบนว่ายังไง ติน คุณตำรวจผีที่เบื้องบนเพิ่งส่งลงมาได้เอ่ยกับผมอย่างเสียงแข็ง นี่เขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ผมเลยจริงๆเหรอวะ ไม่หนีแล้ว ไม่ไปก็ได้เฮ้ย ดีแลนไม่พอใจ ดีแลนอยากเปลี่ยนเขต ไม่เอาแล้วเขตนี้ คุณตำรวจโหดเกินไป ผมสู้ไม่ไหว อ้าว ไหนตอนแรกเจ้าบอกว่าไม่ได้หนีข้า นี่เจ้าโกหกอย่างนั้นเหรอ เออนี่ผมเผลอพูดออกไปอย่างนั้นเหรอ แย่แล้วล่ะ เหมือนคุณตินเขาจะโมโหผมเขาแล้ว โอ้ย เลิกสั่นกระดิ่งดิ มันแสบหู นั่นไง เจ้าพวกตำรวจผีนี่ ไม่พอใจก็สั่นกระดิ่งใส่รัวๆอย่างเดียวเลย พูดดีๆก็ได้มั้งครับ ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลย ข้าไม่เลิก แม่ครับ ช่วยจุดธูปฟ้องสวรรค์ที ว่าไอ้ตำรวจผีตนนี้มันแกล้งผม เบื้องบนต้องลงโทษเขานะครับ ข้อหาที่ตินรังแกผม ณ สุสานคอนโดเก็บอัฐิ ทำหน้าแบบนั้น โดนตำรวจผีจับมาแน่ๆ คุณลุงนาวิน ที่ตู้เก็บอัฐิข้างซ้ายของผมได้เอ่ยขึ้น เห็นตำรวจคนใหม่ที่เบื้องบนส่งมา คนนี้โหดไม่เบาเลย พรามเด็กหนุ่มที่อยู่ตู้ข้างขวาของผมว่าขึ้นอย่างหนักใจ โหดจริง วันนี้ผมเจอมาแล้วกับตัว ผมจะไปเข้าร่วมพิธีวันรวมญาติ เขายังไม่ปล่อยให้ผมไปเลย ใจดำชะมัด ผมพูดปรับทุกข์กับเหล่าผีตรงนั้นอย่างหัวเสีย เขาไม่ใจดีเหมือนตำรวจผีคนอื่นๆ ที่คอยเห็นใจพวกเรา แบบนี้ หนูอดออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกสิ ฟูจิ ผีเด็กสาวที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ อยู่ตู้ถัดจากผมไปสองตู้ พร้อมทำหน้าตาเศร้าสร้อย โธ่เด็กน้อยที่น่าสงสาร ลำพังแค่เธออยู่ที่นี่คนเดียวไม่มีพ่อแม่ ยังต้องมาถูกกักขังจากผีตำรวจใจร้ายคนนั้นด้วยเหรอเนี่ย เราต้องออกมาต่อต้านเพราะผีแปลว่าวิญญาณอิสระ พวกเราจะไม่ยอมตกเป็นทาสของตำรวจผีหรอกนะ ผมปลุกปั่นวิญญาณผีทั่วคอนโดเก็บอัฐิให้ลุกขึ้นมาสู้กับความเข้มงวดที่เกิดขึ้นของคุณตำรวจติน ใช่พวกเราต้องหยุดตำรวจผีคนนั้น ให้เหมือนส้มที่หยุด หยุดโดยมีพวกเรากัน บัดนี้เหล่าบรรดาวิญญาณในเขตสามต่างถูกปลุกระดมให้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว กลับเข้าตู้อัฐิของพวกเจ้าซะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะออกมาเพ่นพ่าน ตัวเอกของเรื่องโผล่มาซะละคุณตินนี่ตายยากจริงๆ เพิ่งนินทาไปหยกๆแต่ถึงจะตายยากยังไง เขาก็ตายแล้วอยู่ดี ทำไมพวกเราต้องทำตามคำสั่งท่านด้วย พลามเอ่ยขึ้นอย่างเสียงแข็ง เบื้องบนส่งข้า ให้มาดูแลพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้ายังไม่อยากไปโลกหน้าก็อยู่ที่นี่ไปแบบเงียบๆเถอะ หูยคู่กันแบบนี้จริงดิ ทำไมใจร้ายขนาดนั้น อืมมาทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคุณตำรวจ เห็นใจกันบ้างสิ คราวนี้เป็นคุณลุงนาวินที่ออกปากว่า ทำไมข้าต้องเห็นใจวิญญาณเร่ร่อนด้วย คุณตำรวจผีนั่นก็ยังต่อล้อต่อเถียงกับพวกผมไม่เลิก นี่ท่าน หาว่าพวกเราเป็นวิญญาณเร่ร่อนงั้นเหรอหืม บังอาจมากผมจะไปเข้าฝันแม่ให้ไปฟ้องเบื้องบนข้อหาหมิ่นประมาท พวกเจ้ากำลังทำสิ่งใดกัน แต่ทันใดนั้นเอง ยังไม่ทันได้ต่อสู้กับตำรวจผีคนนั้นท่านพญายมก็จับได้ซะก่อน ที่ปรโลกมันไม่มีงานให้ทำหรือไงกัน ถึงได้ชอบโผล่มาที่นี่อยู่เรื่อยเลย ข้าก็ทำหน้าที่ของข้ายังไงล่ะ เหล่าวิญญาณพวกนี้ออกมาเพ่นพ่านข้าก็จัดการให้เรียบร้อย ไอ้คุณตำรวจมันพูดขึ้น แล้วเจ้าล่ะดีแลน โอ้ยทำไมท่านโยมถึงต้องมาทำหน้าตาน่ากลัวแบบนั้นใส่ผมด้วยวะ ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ผมก็เออ ก็ออกมาทวงความยุติธรรมยังไงล่ะครับ จุดนี้ขอแถเอาตัวรอดก่อนละกัน เจ้าสร้างความปั่นป่วนให้กับเขตสามตามกฎของสวรรค์แล้วพวกเจ้าสองคนต้องขึ้นไปรับคำพิพากษาจากเบื้องบน What? ท่านยมว่าไงนะ ขอฟังอีกที ผมตะโกนออกไปแบบไม่เชื่อหู Really? เอางั้นจริงดิ ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมข้าต้องไปด้วย คุณตำรวจว่าขึ้นด้วยใบหน้าหงุดหงิดสุดๆ เลิกโวยวายแล้วตามข้ามา เนี่ยท่านยมไม่เคยฟังอะไรพวกผมเลยณศาลสวรรค์คำพิพากษาของพวกเจ้าสองคนคือจงช่วยเหลือวิญญาณเร่ร่อนหนึ่งร้อยตนไม่ให้กลายเป็นวิญญาณร้ายภายในหนึ่งสัปดาห์ สิ้นสุดเสียงของท่านอัยการคำพิพากษาก็ถูกเคาะไปแล้วเรียบร้อย ป๊าด ร้อยตน จะไปหามาจากไหนวะเนี่ย ทั้งชีวิตของผมยังไม่เคยเจอวิญญาณเยอะขนาดนั้นเลยนะครับ จะไปหามาจากไหนซ้ำยังต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อนอีก เพราะเจ้านั่นแหละ เรื่องทั้งหมดมันถึงลงเอยแบบนี้ ตินโวยวายใส่ผมยังหัวเสีย อ้าวอ้าวคุณตำรวจคุณตำรวจครับ ไม่พูดแบบนี้ได้ปะครับคุณเริ่มก่อนนะ ถ้าเขาไม่เข้มงวดเกินไปพวกผมก็คงไม่ทำแบบนั้นหรอก ข้าเป็นตำรวจไม่ใช่ตำรวจเรียกให้มันดีๆจะเรียกตำรวจจะทำไมครับ คุณตำรวจคุณตำรวจโอ้ย สั่นกระดิ่งใส่ผมอีกละ มาปรโลกก็ยังจะพกมาด้วยเนาะเอาไว้ห่างตัวบ้างก็ได้มั้ง ถ้ายังไม่หยุดเรียก ข้าจะสั่นมันอยู่อย่างนี้ล่ะอืม คอยดูเถอะถ้าหาวิญญาณครบร้อยตนได้เมื่อไหร่เจอดีแน่ ผมต่อให้ก่อนหรอกนะณโลกมนุษย์ จะไปหาวิญญาณที่ไหนอะตั้งร้อยตน ผมบ่นออกไปอย่างตัดพ้อนี่ก็หามาจะครึ่งวันแล้วยังไม่เจอสักตนเดียวผีอย่างผมก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกันนะครับ เจ้าเลิกบ่นสักทีข้ารำคาญ ไอ้คุณตำรวจผีคนนี้มันขี้หงุดหงิดจริงเว้ย ก็เหนื่อยจะบ่นทำไมฮะ ก็จะสั่นกระดิ่งแบบนี้ไงเฮ้ยเอาอีกแล้วนะ อยากจะเอาไอ้กระดิ่งนี่ไปซ่อนจริงๆใครมันเป็นคนคิดนะ โอ้ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานลบจากตึกนั้น ผมชี้ไปทางตึกสูงที่อยู่ตรงหน้าพวกเราตอนนี้น่าแปลกมากที่จะมีพลังงานลบออกมาจากตึกสวยสง่าแบบนั้น เหมือนว่าทางข้าและเจ้าจะเจอโชคก้อนใหญ่เข้าแล้วล่ะ ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเมื่อตินทำหน้าตาน่ากลัวแบบนั้น หมายความว่า ลุย นั่นไงว่าแล้ว ทำไมถึงชอบทำอะไรที่เสี่ยงแบบนั้นนะ ภายในซอกตึกแห่งหนึ่ง มันดูน่ากลัวจัง ผมว่าขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือเมื่อรู้สึกถึงพลังงานลบที่ถาโถมเข้ามา จะกลัวอะไร เจ้าก็เป็นผีไปแล้วไม่ใช่เหรอ จะคนหรือผีข้าก็กลัวเหมือนเดิมนั่นแหละ จิตใจผมมันเปราะบางนะครับ ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย <laughs> แล่ เหี้ยอะไรเนี่ย หลังจากที่เจอผีเด็กกระโดดใส่นั้น ผมก็เป็นลมลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นทันที ขอไม่รับรู้ไม่เอาแล้วปล่อยคุณตำรวจเขาทำไปคนเดียวเถอะแกล้งตายอีกรอบเลยแล้วกัน เน่ รู้สึกเหมือนมีคนเรียก ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนเรียกอยู่นะ ดีแลนจะได้ยินข้าไหม เสียงเหมือนคุณตินเลย เขาอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ อืมคุณตำรวจเหรอ ใช่ข้าเอง ลุกไหวไหม เขาเอ่ยถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่ อ่อนโยนเล็กน้อย สงสัยจะเห็นผมหมดพลังเลยอ่อนข้อให้ละมั้งครับ ไหวอยู่เชี่ยไอ้ผีเด็กที่ไหนมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่ผมอีกแล้ววะเนี่ย นึกว่าไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เจ้าก็เลิกหลอกเขาได้แล้ว ตินเอ่ยขึ้นอย่างดุๆกับพี่เขาหน้าแกล้งนี่ครับช่วยไม่ได้เด็กนั่นมันว่าขึ้นพลางเอาลิ้นกับตากลับเข้าที่เดิมเหมือนคนปกติ คืนทำแบบนี้ต่อไปเจ้าได้กลายเป็นวิญญาณร้ายแน่ คุณตำรวจยังคงดุเจ้าผีเด็กนั่นต่อเพิ่งรู้ว่านอกจากขี้หงุดหงิดแล้วยังขี้บ่นอีก ผมไม่ทำแล้วก็ได้ เลิกทำหน้างอคอหักแบบนั้นได้แล้ว ผมว่าขึ้นอย่างเอ็นดู พอไม่ปลิ้นตาออกมาแบบนี้มันก็น่ารักน่าเอ็นดูหรอกครับ ไปปรโลกกับข้าพ่อแม่เจ้ารออยู่ที่นั่นแล้ว หลังจากที่ผมและตินไปส่งเจ้าเด็กนั่นเสร็จเราก็กลับมาตามล่าวิญญาณเร่ร่อนกันต่อผมชักจะน้อยใจบทลงโทษของสวรรค์แล้วนะ ทำไมมันถึงได้หายากนัก เหนื่อยผมเหนื่อยแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาหากันต่อได้ไหม ผมเอ่ยออกไปอย่างล่องลอย เดินจนรู้สึกเหมือนว่าขาจะขาดอยู่แล้ว วันนี้เพิ่งได้แค่ตนเดียวเองนะ คุณตำรวจว่าออกมาด้วยสายตาเอือมผมสุดๆเฮ้ยนั่นไง ผมตะโกนขึ้นอย่างตกใจเมื่อสายตาเลื่อนไปเห็นผีคุณป้าท่านหนึ่งกำลังเตรียมสตาร์ทข้อเท้าวิ่งมาชนรถที่สี่แยก ถ้าเป็นแบบนั้นได้แย่กันหมดแน่ รถที่อยู่แถวนั้นคงไม่มีทางรอด จัดเลยปะ ติน หันหน้ามาเอ่ยถามผม รออะไรล่ะครับ ว่าจบ เขาสองคนก็สาวเท้าเข้าไปหาเป้าหมายทันที หยุดนะ เจ้าผีร้าย คุณตำรวจมาแล้ว ผมว่าออกไปอย่างฮึกเหิม วันนี้คุณป้าเสร็จพวกผมแน่ โอ้ยไอ้คุณติน เวลาสำคัญแบบนี้ยังจะมีหน้ามาสั่นกระดิ่งใส่กันอีกนะ ผมละเชื่อเขาจริงๆเลย มันใช่เวลาที่จะมาเล่นแบบนั้นไหม ไอ้คุณตำรวจหันมามองหน้าผมยังเอาเรื่อง อืม ไม่เล่นแล้วก็ได้ จับเขาเร็ว สวยแล้วล่ะครับ คุณป้าขยับข้อเท้าและกำลังพุ่งเข้าสู่สี่แยกที่ขึ้นไฟเขียวอยู่ตอนนี้ ผมและตินหยุดเขาไม่ทัน ต้องวุ่นวายไปถึงเบื้องบนแน่นอน โครม จับได้แล้วนะนางผีร้าย โชคดีที่ผมหยุดเขาไว้ได้ ไม่งั้นได้ซวยกันหมดแน่ ไอ้ตำรวจผีมันไปไหนวะ ทำไมไม่มาทำหน้าที่เลย ขอเยาะเย้ยพร้อมผลงานในมือสักหน่อยละกัน คุณตำรวจ ผมจับป้าเขาได้ คุณติน ทำไมไอ้คุณตำรวจ ถึงได้ลงไปนอนกองกับพื้น แล้วหน้าซีดขนาดนั้น เมื่อพาคุณป้าผีร้ายมาส่งท่านยมแล้ว ผมก็รีบกลับไปดูอาการของคุณตำรวจผีที่นอนหน้าซีดอยู่โรงพยาบาลสวรรค์ทันที ณ โรงพยาบาลสวรรค์ เขาเป็นอะไรมากไหมครับ ผมถามออกไปด้วยความเป็นห่วง เพราะโดนพลังงานด้านลบจากวิญญาณร้าย บวกกับพลังของเขานั้นอ่อนแรงลงมาก เลยได้รับอันตราย คงต้องนอนพักที่นี่สักคืน ค่อยกลับโลกมนุษย์อีกครั้ง ท่านธิดาแพทย์อธิบายอย่างใจเย็น เจ้าเฝ้าไข้เขาไว้ก่อนแล้วกัน ข้าจะไปเอายาที่สวนสมุนไพรเพื่อมาถอนพิษให้ ได้ครับ ขอบคุณท่านมาก ผมตอบรับไปอย่างว่าง่าย เพราะผมแท้ๆเลยทำให้คุณต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ผมรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุ ให้คุณตำรวจผีนี่มารับเคราะห์แทน ตามจริง ถ้าตอนนั้นผมไม่ไปเถียงเขา เราก็คงจับวิญญาณป้าผีร้ายนั่นได้แบบไม่มีใครเจ็บตัว อืม เจ้าเองเหรอ ดูเหมือนคุณตินจะรู้สึกตัวแล้วแฮะ คุณฟื้นแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง อาการดีขึ้นไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า หายใจสะดวกไหม เออเห็นผมหรือเปล่า นี่นี่ดูนี่ นี่กี่นิ้ว เฮ้ย มองไม่เห็นเหรอ ตายแล้ว ทำไงดีอะตามหมอ ผมต้องตามหมอ ผมรัวคำถามออกไปอย่างร้อนรน เจ้าใจเย็นๆก่อน ข้าไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว พูดจริงนะ ผมเอ่ยถามยืนยันอีกครั้ง จริงสิ คุณตำรวจว่าขึ้นพร้อมยิ้มบางๆ เฮ้ย โล่งอก รู้ไหมว่าผมเป็นห่วงคุณแทบแย่ นึกว่าคุณจะตายรอบสองซะแล้ว นี่จะแจ้ง นี่จะแช่งข้าเหรอ ตินถามออกมาด้วยสายตาเคืองผมเล็กน้อย เปล่านะ คุณตำรวจ ผมว่าออกไปอย่างขำขัน ครั้งนี้ข้าจะยอมให้แล้วละกัน ไม่มีแรงสั่นกระดิ่งใส่เจ้าหรอก เขาเอ่ยขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่ยังคงค้างอยู่ <laughs> นอนให้มันหายดีก่อนเถอะ ค่อยมาซ่าใส่ผม ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ ตินพูดขึ้นพลางส่ายหน้าเอื่อมๆเร่ผมแลบลิ้นใส่ไอ้คุณตำรวจอย่างกวนๆ การที่เขาตอบโต้ไม่ได้เนี่ย มันสนุกเหมือนกันแฮะ <laughs> เจ้านี่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ เมื่อกี้เขาพูดว่าไงนะ หูผมคงฝาดไปเองใช่ไหมครับทุกคน ไอ้ตำรวจผีนี่บอกว่าผมน่ารักงั้นเหรอ สงสัยจะป่วยจนสมองกลับ แล้วทำไมหน้าผมต้องร้อนกับประโยคนั้นด้วยวะ ใจสั่นแปลกๆด้วย ซวยแล้วไง อาการแบบนี้ ดูเหมือนว่าผมจะหวั่นไหวกับไอ้คุณตำรวจสั่นกระดิ่งนั่นเข้าให้แล้ว